ย่าย่ามาแล้วจ้า
พืชหลายชนิดไม่สามารถทรงตัวได้โดยลำพัง จึงมักเลื้อยพันต้นไม้ใหญ่ หรือสิ่งพยุงที่เป็นยึดเกาะให้ลำต้นเจริญอยู่ได้ หลักไม้เลื้อยก็เป็นตัวเลือกหนึ่งนะคะ ที่เราเลือกให้พืชของเราที่ปลูกได้ยึดเกาะ ไม่อยากไปซื้อนะคะ เพราะว่าไม้ขนาดนี้นะคะ ประมาณยาวเท่านี้นะคะ ยาย่าก็ไปถามมาแล้วนะคะ ตอนนี้คือเดือนพฤศจิกายนนะคะ อันละ70 บาทค่ะ ทุกๆคน ก็ราคาค่อนข้างสูงนะคะ ถ้าสั้นลงไปกว่านี้นิดนึง 50 บาทนะคะ ก็แต่ว่าแล้วแต่สถานที่นะคะ อาจจะราคาขายไม่เหมือนกัน แถวบ้านยาย่าประมาณนี้ค่ะ จึงคิดว่าน่าจะทำเองนะคะ เราได้จะทำไม้หลัก ให้ต้นไม้ที่เรามีอยู่นะคะ ได้เลื้อยมาเกาะพัน โดยวัสดุที่เรามีอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันค่ะ มาทำหลักไม้เลื้อยไว้ใช้เองนะคะ เศษแผ่นพลาสติกที่มีเหลือนะคะ ที่มีเหลือ ถ้าไม่มีเหลือก็ไปซื้อตามร้านได้ค่ะ ราคาไม่สูงค่ะ อุปกรณ์ต่อมานะคะ เชือกฟางค่ะ เชือกฟางหรือเชือกอย่างอื่นก็ได้ค่ะ ที่เราใช้มัดได้นะคะ อุปกรณ์ต่อมานะคะกรรไกรค่ะ อุปกรณ์ต่อมานะคะ ขวดน้ำค่ะ ขวดน้ำดื่มที่ดื่มน้ำหมดแล้วนะคะ จะเลือกใช้ขนาดไหนก็แล้วแต่ว่าเราใช้หลักไม้เลื้อย ของเราอ้วนขนาดไหนนะคะ ก็เลือกเอาตามที่เราต้องการนะคะ ทุกๆคน มาดูวิธีทำง่ายๆนะคะ ทำไว้ใช้เองค่ะ ประหยัดด้วยค่ะ เดี๋ยวนี้หลักไม้เลื้อยแพงค่ะทุกคน อันยาวนะคะ อันยาว70 บาท อันสั้นมาหน่อย50 บาทนะคะ อะไรที่ประหยัดได้เราก็ประหยัดนะคะ มาทำหลักไม้เลื้อยไว้ใช้กันเองค่ะ อันนี้เป็นตาข่ายที่ซื้อมาใช้ที่บ้านแล้วก็เหลือใช้แล้วค่ะ เหลือเป็นเศษแล้วค่ะ เนี่ยเศษทิ้งอยู่ เราม้วนตาข่ายนี้นะคะ อ๋อไม่ใช่ค่ะ ขอโทษ <laughs> ตัดขวดก่อนค่ะ ย่าจะใช้ขวดเล็กนะคะ ขวดนี้ก็สำหรับหลักไม้เลื้อยใหญ่ๆค่ะ ขอเลือกใช้ขวดเล็กนะคะ ทุกคน ก็ตัดขวดค่ะ ตัดให้ขาดก่อนนะคะ พอขาดแล้วก็ใช้กรรไกรแยงเข้าไปนะคะ ก็ตัดได้รอบๆค่ะ ส่วนนี้ไม่เอานะคะ ไปวางไว้ตรงนู้น ดึงออกนิดนึงนะคะ เพราะถ้าไม่ดึงออกเดี๋ยวเขาก็หลุดแล้วก็กลายเป็นขยะค่ะ ทีนี้เราจะม้วน แผ่นพลาสติกนี้นะคะ ตามขนาดของขวดนี้นะคะ ขวดที่เราเลือกแล้ว ม้วนค่ะ ไม่บาดนะคะ แต่ว่าต้องระมัดระวังมือหน่อยค่ะ ประมาณนี้นะคะ อากาศดูนะคะ ประมาณนี้นะคะ เพราะเดี๋ยวเราต้องใส่เข้าในนี้นะคะ เพื่อนๆ ทีนี้มันจะมีร่องนะคะ มีเส้นอยู่นะคะ เราก็ระวังตรงนี้นะคะ ส่วนนี้กับส่วนนี้ให้เชื่อมกันมากหน่อยค่ะ ตัดได้ตรงร่องเส้นนะคะ อาจจะเห็นว่ามีเส้นนะคะ มันจะมีแนวเส้นมันจะง่ายในการตัดค่ะ เราจะไม่หลงทางค่ะ เราจะไม่เลี้ยวไปอื่นนะคะ เสร็จแล้วค่ะ อันนี้วางไว้อาจจะได้อีกหนึ่งชิ้นนะคะ ทีนี้ได้อย่างนี้นะคะ ให้เราสังเกตนะคะ ว่าปลายด้านไหนที่มันเรียบนะคะ ปลายด้านไหนขรุขระ ปลายด้านนี้ขรุขระนะคะ ทุกคนเนี่ยไม่เรียบนะคะ คือขรุขระอยู่ เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาม้วน ม้วนนะคะ ม้วนแล้วนะคะ ปลายด้านขรุขระนะคะ เราจะใส่เข้าไปในขวดนะคะ ทีนี้ปล่อยให้พลาสติกนี้นะคะ คลายออกมาจนเต็มขวดนะคะ จนเต็มขวดนะคะเพื่อนๆเต็มขวดอย่างนี้แล้วนะคะ เนี่ยเต็มขวด เราใส่เข้าไปให้จนถึงก้นขวดด้วยนะคะ ใส่ถึงก้นขวดเลยค่ะ แล้วก็ให้เขาคลายออกจนเต็มขวดนะคะ พอเขาคลายออกแล้วส่วนนี้เราก็มีส่วนเชื่อมต่อกันอยู่อีกนะคะ เพราะเวลาเรากะครั้งแรกในการตัดนะคะ เราอย่าประหยัดเกินนะคะ ตรงนี้ให้เขาเชื่อมต่อกันอยู่ มันจะง่ายในการทำงานค่ะ ได้อย่างนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆก็เอาเชือกที่เตรียมไว้นะคะ มัดเลยค่ะ ไม่ได้มัดตรงขวดนะคะ <laughs> เรามัดตรงนี้ค่ะ มัดตรงพลาสติกนะคะ พลาสติกที่เป็นตานั้นที่เป็นตาข่ายเนี้ยค่ะ ที่เป็นช่องๆเนี้ยค่ะ มัดตรงนี้เลย มัดเงื่อนตายเลยนะคะ มัดแล้วก็มัดต่อมาข้างบนนะคะ มัดบนสุด มัดตรงกลางก่อน มัดตรงกลางก่อน มัดด้วยเงื่อนที่ไม่สามารถดึงออกนะคะ ย่าจะเรียกว่าเงื่อนตาย <laughs> แล้วก็มัดด้านบนสุดนะคะ เดี๋ยวพอเราเอาไปทำ หลักไม้เลื้อยต้นไม้รากต้นไม้ก็จะ เข้ามาพันอีกทีนึงนะคะ แล้วแผ่นพลาสติกนี้นะคะ มันก็ง่ายเวลาเราจะย้ายต้นไม้นะคะ สมมติว่าเราย้ายต้นไม้เรา ไม่ให้พันที่รากที่เสานี้แล้วนะคะ เราก็ดึงเขาออกง่ายนะคะ จะเป็นช่องๆทีนี้พอเราได้อย่างนี้แล้ว นี่คือได้อย่างนี้นะคะ ไม่เป็นไรไม่สวยไม่เป็นไรค่ะ เวลาอยู่ที่ต้นไม้เดี๋ยวต้นไม้ก็พันไปพันมา ก็จะมองไม่เห็นนะคะ พอเราไล่หลักไม้เลื้อยนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูอีกอันนึงที่ย่าย่าทำไว้ก่อนแล้วค่ะ นี่ค่ะไอ้นี้จะใช้ผูกด้วย เคเบิลไทนะคะ นี่ผูกอย่างนี้นะคะ ผูกอย่างนี้เราก็ไม่ต้องดึงออกนะคะ เดี๋ยวตรงนี้ก็จะพันไปกับรากของต้นไม้ค่ะ ไม่ใช่ค่ะใช่พันไปกับรากต้นไม้ไม่ต้องดึงออกนะคะ ตรงนี้ ทีนี้เราเอา หลักไม้เลื้อยของเรานะคะ ที่ทำไว้แล้ว ไปใส่วัสดุปลูกเลยค่ะ อันนี้นะคะ หลักไม้เลื้อยนะคะ วัสดุปลูกที่ใส่ในหลักไม้เลื้อยก็คือ ขุยมะพร้าวแช่น้ำจนนุ่มแล้วค่ะ นำขุยมะพร้าวใส่ลงไปในนี้นะคะ ค่อยๆใส่ค่ะ ปั้นเป็นก้อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆใส่ค่ะ เคาะๆเลยค่ะ เขาจะลงไปนอนในขวดนี้นะคะ ออกมานะคะ ถ้ายัดมากเกินไปนะคะ ต้องดูด้วยค่ะ ที่เรามัดเชือกไว้นะคะ เพราะเรามัดไว้แค่3ตอนเองค่ะ แม่นแล้วนะคะ ได้แล้วค่ะ อันที่1เดี๋ยวจะทำอีกอันหนึ่งนะคะ วางไว้ก่อน อย่างนี้ได้แล้วค่ะ แน่นแล้วนะคะ เนี่ยนะคะ เสร็จแล้วนะคะทำไม่ยากเลยค่ะ เทเบิลไทที่ เหลืออยู่นะคะ ไม่ต้องตัดทิ้งหรอกค่ะ เนี่ยไม่ต้องตัดทิ้งนะคะ เดี๋ยวพอรากของต้นไม้นะคะ รากพิเศษที่ใช้เกี่ยวพันนะคะเขาพันไปก็จะมองไม่เห็นอะไรเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ2อัน เอาไปปลูกต้นไม้กันได้แล้วค่ะ ย่าขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามชมคลิปจนจบ หากดูแล้วเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกดไลค์ขอคนละ1ไลค์นะคะ ขอคนละ1แชร์นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย